สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน แล้วสิ่งที่ผมจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการที่จะรณรงค์ มันเกี่ยวกับฟุตบอลกับแฟชั่นและความเป็นไทย
อืม
อ้าว ต้องจ้างคนไทย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคนไทยไปเป็นพรีเซนเตอร์คนไทยซื้อกันอย่างบ้าคลั่ง
เออ
ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่แชมป์วันนี้อยู่ร่วมด้วยนะคะในเบรกที่สอง
ต้องมาเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้จะพูดถึงเรื่องของรองเท้ากีฬากับแฟชั่นนะครับ คือผมเองเป็นคนที่บ้ารองเท้า แล้วก็เป็นคนที่บ้าแฟชั่น ฉะนั้นผมลองรองเท้ามาทุกยี่ห้อแล้ว แต่ผมจะบอกให้ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน แล้วสิ่งที่ผมจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการที่จะรณรงค์ มันเกี่ยวกับฟุตบอลกับแฟชั่นและความเป็นไทย
อืม ค่ะ
นะฮะ คือเรื่องของรองเท้า
โอ้โห
คือคุณผู้ชมฮะ ผมจะบอกว่ารองเท้ากีฬาเนี่ยมันก็คือรองเท้ากีฬา
ค่ะ
แต่มันมีความละเอียดมากกว่า คือรองเท้าที่เรียกกันว่า signature shoes
เออคืออะไรอ่ะ
signature แปลว่าลายเซ็น
ค่ะ
shoes คือรองเท้า รองเท้าที่มีลายเซ็นก็คือรองเท้าที่ออกแบบมาเฉพาะ คนใดคนหนึ่ง
เท่านั้น
คุณพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณรู้จักรองเท้าบาสเกตบอลก็จะเป็นรองเท้า signature ของไมเคิลจอร์แดน
อ๋อ
จะมีคน โดดลักษณะนี้
ค่ะคือเป็นท่าเขาใช่ไหม
ที่ ที่เขาเรียกว่า Jumpman ใช่ หรือว่าหลังๆเองเนี่ยเซียนสามแต้ม เอส ซี Steph Curry ก็จะมีรองเท้ารุ่น
อืม
Steph Curry ของเขาเอง
โอ้
ในกีฬากอล์ฟเท่าที่ผมเคยเห็นรองเท้าที่เป็น signature หรือของคนใดคนหนึ่งที่เจ๋งที่สุดคือ
ค่ะ
ที ดับเบิลยู ต้น Tiger Woods
อืม
จะเป็นรุ่นของ Tiger Woods ซึ่งจะแพงกว่ารุ่นปกติ พูดถึง signature หรือว่ารองเท้าเฉพาะตัวของฟุตบอล
อืม
ผมจำได้ตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยดังมาก คุณอาจจะรู้จักโรเบร์โต บาจิโอ
อืม
ผมจะเป็นแบบมัดผมหน่อย เป็นเขาบอกสุดหล่อของอิตาเลียน
ค่ะ
แต่สมัยนั้นเนี่ยคำว่ารองเท้าของใครของใครมันยังไม่ได้มีดีไซน์เฉพาะตัวยังไม่มีโลโก้ ตอนนั้นสมัยก่อนของบาจิโอก็จะเป็นลายเซ็นอยู่ตรงรองเท้า
เออ
เขาปักลายเซ็นมาให้
ปักไว้เลย
ปักมาให้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยยุคที่คนเริ่มเห็นรองเท้าเฉพาะตัวคือ ถ้าจะประมาณนี้
อืม
เบคแฮมเองก็จะมีรองเท้ารุ่นของเบคแฮม
ค่ะ
แล้วมาถึงยุคของคุณเนี่ยเลโอเนลเมสซี่จะมีรองเท้ารุ่นเมสซี่
เออ เออแล้วราคามันต่างกันยังไงคะราคา
เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะของเมสซี่
อืม
จะแพงกว่าประมาณเกือบพันผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่สมมุติรองเท้าปกติ เจ็ดพันหกร้อย เมสซี่อาจจะ แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย อะไรเงี้ยคือไอ้ส่วนแบ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับการตกลงกันคืออย่างของรองเท้าไทเกอร์เนี่ยรุ่นเหมือนกันเลยสเปคเหมือนกันแต่ไม่มีไทเกอร์ก็จะถูกกว่าแต่ถ้าเกิดมีคำว่า
อืม ค่ะ อ่า
ที ดับเบิลยู เนี่ย ก็จะราคาแพงกว่าไอ้ความต่างตรงนี้อาจจะมีการแบ่งกับตัวนักกีฬา
อืม
เพื่อเป็นการให้นักกีฬาบอกเฮ้ยเนื่องจากรองเท้าคุณแพงกว่าเล่นให้ดีนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามคือคนไม่ได้ซื้อรองเท้า ที่ดีไซน์อย่างเดียวแต่อย่างที่ผมบอกไมเคิลจอร์แดนไทเกอร์วูดส์เบ็คแฮมโรนัลโดเมสซี่เจชนาทิพย์ต่อให้รองเท้าสวยแค่ไหนก็ตามต่อให้สวยเท่าหน้าคุณก็ตามแต่ถ้าเกิดลงไปแล้วยิงไปแต้มเดียวเงี้ยหรือลงไปแล้วเตะไม่เข้าคนก็ไม่ซื้อฉะนั้นการที่บอกว่ารองเท้าราคาสูงแล้วเขาอาจจะมีการแบ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นการที่เขาเรียกว่าให้นักกีฬามีไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรืออย่างโรนัลโด
ให้เล่นดี
โรนัลโดเองก็จะมีรองเท้าของเขา
ๆ ค่ะ
นะครับซึ่งบทสรุปทั้งหมดเนี่ยผมได้ลองมาแทบจะทุกยี่ห้อ
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้ผมได้ลอง
เรียกว่าทุกยี่ห้อดีกว่าคุณผู้ชม
ทุกยี่ห้อแต่รองเท้าที่ผมบอกนะครับว่ายี่ห้อที่ผมใส่แล้วเนี่ยสบายเท้าที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือนี่ฮะอาวุธประจำตัวผมเลยคือผมชอบมิซูโน่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอผมเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยผมจะชอบคือถ้าเกิดมันยังไม่มีแบรนด์ไทยที่แข็งแกร่งระดับโลกเนี่ยผมก็จะพยายามดูของแบรนด์ของเอเชีย
เอเชีย
ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เคยผ่านการเตะบอลดาราที่ราชมังคลากีฬาสถานมาแล้ว
อืม
คู่พวกนี้พวกนี้มีความหมายกับผมมาก
ใส่มาแล้ว
แล้วผมเองไม่ใช่คนที่เก็บเป็นร้อยคู่ ผมไม่เชื่อในปรัชญานั้นผมเชื่อ
มีแค่เก้าสิบคู่
ผมมีถูกต้องผมมีแค่ ผมไม่เชื่อในการมีร้อยคู่แล้วไม่ใส่ ผมเชื่อในการมีดีๆแค่สี่ห้าคู่พอ
ค่ะ
เอาจริงๆคุณมีเยอะปวดหัวแต่คุณมีเจ๋งๆเลยเนี่ยคุณมีรถสิบคัน
อืม
คุณสู้คุณมีดีๆสองคันเดียว
จบ
และสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมพยายามจะบอกก็คือในบรรดา มิซูโน่ทั้งหมดเนี่ยนี่คือมิซูโน่ประวัติศาสตร์ที่ผมอยากจะพูดถึง
ไอ
เพราะว่าการที่คุณจะมี
้
Signature Shoes
หนูถือให้หนูถือให้
เนี่ยนะฮะ
อืม
คู่ละ เก้าพันเจ็ดร้อย แต่เป็นคู่ที่ผมอยากให้คนไทยอุดหนุนที่สุดเพราะนี่คือคู่
ของแฟนวิวไงบอกแล้ว
ของเจชนาทิพย์
ใช่
คุณไปพูดเดี๋ยวเขามีปัญหานะคนนั่นเขาเยอะ
<laughs> แฟนคลับ
เป็นแฟนกันคุณผู้ชมครับ
อ่ะเขาเป็นน้องวิว
เห็นไหมฮะเริ่มต้นมาเนี่ย ก็จะมี ท่าของเจกำลังร่ายรำบนฟลอร์หญ้าอยู่นี่นะฮะ
ค่ะ
มิซูโน่เรบูล่ารุ่นเจชนาทิพย์ อ่ะมาดูสีกัน
สวยอ่ะ
คุณผู้ชมครับ สีก็เป็นสี ที่เกี่ยวเนื่องกับเจ
ค่ะ
คือจะคิดไปเนี่ย ธงชาติไทยสีอะไรวิว
น้ำเงินขาวแดง
อ่าเห็นไหมมีครบ และต้องออกตัวตรงนี้คุณผู้ชม
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเอาสีธงชาติไปเล่นกับรองเท้ามันเป็นของต่ำของสูง แต่เรื่องนี้ผมต้องอธิบายนะครับ ที่อังกฤษ หรือ เยอรมันหรืออเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากรองเท้าเป็นสิ่งที่นำพาเราไปหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเล่นสีธงชาติบนรองเท้าถือว่าเป็นการให้เกียรติ อย่างคุณดูรองเท้าผมคู่นี้คุณจะเห็นว่าเป็นธงชาติญี่ปุ่น
อืม อ่า
นะครับ ฉะนั้นผมเข้าใจที่บางคนบอกว่าเฮ้ยอย่าเอาไปเล่น แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์เขาเนี่ยคือจุดประสงค์ดี
เออใช่
คุณผู้ชมดูข้างในฮะ
เออ
ถอดเลยอ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆ ที่รองรองเท้าเขาบอกว่าพิเศษสุดมากนะครับ มันมีชื่อชนาทิพย์ สามภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาไทย
อืม
ซึ่งสิ่งที่ผม ประทับใจมาก คือมิซูโน่เองเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเจ เพราะมิซูโน่เองเนี่ยนอกจากเจมีรองเท้าอีกคนนึงนี่คือเฟอร์นันโดตอไม้
ตอเรส
ตอเรสถูกต้องนะครับ ฉะนั้นผมว่ามันน่าภาคภูมิใจมาก แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นนะ
ค่ะ
คือมันยังมีความเป็นเจไม่ชัดอ่ะ คุณนึกภาพนะ สมมุติสมมุติผมแค่เสนอให้ผู้บริหารมิซูโน่นะ คุณถือให้ผมนิดนึง
อ่าได้ค่ะ
แล้วคุณเอาโลโก้เจตรงนี้ไปแปะอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เพราะตรงนี้ถ้าคนไม่ได้เล่นรองเท้าเนี่ยเขาไม่เห็น แต่ถ้าเกิดเป็นไมเคิลจอร์แดนมีตัวคนโดดบาส
อืม อ่า
ถ้าเป็นเดวิดเบคแคมมีคนเปิดฟรีคิก ถูกไหมฮะ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันมีพื้นที่เหลืออยู่ จะเป็นลายเซ็นเจก็ได้ หรือจะเป็นรูปเจก็ได้เอาคุณเป็นศิลปินเนี่ยคุณเป็นจิตรกร
เป็นรูปเขาก็ได้นะจริงๆแล้วอะเพราะว่ามันตัดสีเหลืองไงน้ำเงินกับเหลืองขาวตัดกัน
เออเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ก็นี่แหละครับ ผมก็เลยบอกว่าแล้วแล้วทำไมเราควรจะซื้อ แต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย อันนี้คือรุ่นตัวท็อป
ค่ะ
นะครับ ตัวท็อปกับไม่ท็อปต่างกันอย่างนี้ ตัวท็อปหรือว่าแพงที่สุดเนี่ยจะเป็น made in Japan
ค่ะ
หรือว่าทำที่ประเทศญี่ปุ่น
อ่า
นะครับ แต่ตัวที่ไม่ท็อปเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวท็อป แต่ผมชอบสีมัน ตัวเนี้ย มันจะเป็นแค่โลโก้มิซูโน่เฉยๆ ถามว่า ใส่แล้วรู้สึกไหม
รู้สึกไหมคะ
เอาตรงๆ
อืม
สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
นิดเดียว
นิดเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดใคร
เออ
รู้สึกว่ายังหาเงินไม่เยอะ ก็ไปซื้อรุ่นรองได้ แต่ Made in Japan ผมบอกว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่เนียบมาก
ค่ะ
ผมเคยไปทำงานพิธีกรกับคนญี่ปุ่น จังหวะที่ผมยืนเนี่ยเขาขีดเส้นเลยว่าจะต้องยืนห่างกันกี่เซนติเมตร และพิธีกรต้องอยู่ในอาณาเขตกี่เมตร และไฟควรจะส่องหน้าผมในในกี่องศา
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนญี่ปุ่นเองก็จะได้ในความในความเป๊ะ
ค่ะ อื
นะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ม
ที่ทำไมถึงอยากให้ไป อุดหนุนรองเท้าคู่นี้
ค่ะ
มันคือทฤษฎีอาหารเกาหลี
ทำไมอะคะ
อาหารเกาหลีเนี่ยเป็นอาหารที่มีเยอะที่สุดในโลก
อืม
ชาติหนึ่ง มีเจ้าของธุรกิจ อาหารตอนนั้นผมอยู่อเมริกา เขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยเป็นคนที่บ้าชาติมาก เขาบอกทุกครั้ง เวลามีร้านอาหารเกาหลีเปิด
ค่ะ
คนเกาหลีจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยช่างแม่งเข้าไปก่อน
อุดหนุน
พอเข้าไปเต็มเสร็จปุ๊บฝรั่งหรือใครบอกเฮ้ย ร้านนี้ร้านอะไร
อ๋อ
ทำไมคนเยอะจังเลยไอ้ต้องไปลองพอเป็นลองแล้วติดใจพอติดใจเสร็จปากต่อปากคนก็แน่น
อ๋อ
แต่เขาบอกอันนี้ผมไม่ได้ว่านะ
ค่ะ
ผมแค่เอาประสบการณ์มาพูดแล้วผมบอกว่ารองเท้าคู่นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทย คนไทย เขาบอกเวลาคนไทยเจอร้านอาหารไทยเปิดต่างประเทศบอกเฮ้ย อย่าไปอุดหนุนมันเลย เดี๋ยวมันรวยกว่าเรา หรือไม่สองเอ้ยคนไทยเหมือนกันลดหน่อยดิอย่างงก เขาบอกคนเกาหลีเข้าไปในเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ต่อราคาเกาหลีเพราะเขาบอกเงินมันวนอยู่ในประเทศของเขา
เฮ้ยอันนี้ ช่วยกัน
แต่เขาบอกคนไทยจะไปต่อราคาหรือไม่ก็ไม่อุดหนุนหรือไม่ก็แบบเฮ้ยอย่าไปกินมันเลยมากินร้านผมดีกว่า
ค่ะ เออ
ไม่ผิด ก่อนที่จะฟังเรื่องของผมแต่ถ้าเกิดฟังเรื่องผมแล้วยังทำอย่างนั้น ถือว่าผิด ผมก็เลยบอกอาจจะมีคนบอกเอ้ยรองเท้า เจ เก้าพันเจ็ดร้อย ไปซื้อโรนัลโดดีกว่า เจ็ดพัน
อืม
โรนัลโดเป็นคนไทยไหม
ไม่ค่ะ
เมื่อโรนัลโดมีเงิน โรนัลโดก็หอบเงินกลับไปโปรตุเกส ไปเปิดโรงแรมที่โปรตุเกส
อืม
ถ้าภราดรศรีชาพันธ์ได้เงินจากการเล่นเทนนิสพอเขาเลิกเล่นเข้ามาสร้างสนามที่ไหน
ประเทศไทย
ชนาธิปสงกระสินมีรายได้เขาสร้างสนามที่ประเทศไหน
ประเทศไทยเออ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผมต้องการจะพูดแค่นี้ว่าโอเคมันอาจจะแพงกว่ารองเท้าเมสซี่รองเท้าโรนัลโดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้ประเทศไทยมีความสำคัญไปที่ไหนเชิดหน้าชูตาเหมือนอย่างที่คุณวิชัยคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาทำที่เลสเตอร์ซิตี้
อืม
คุณต้องอุดหนุนอะไรของเป็นไทยราคาเท่าไหร่ซื้อมันไปก่อน
ช่วย
ช่วยมันไปก่อน
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามสมมุติว่ายอดขายของรองเท้าเมสซี่เจสูงฝรั่งก็บอกเฮ้ยโอ้ my god คนซื้อรองเท้าชนาธิปเยอะมีนักบอลไทยคนไหนอีกไหมที่จะมีศักยภาพ
เออ
แล้วสมมุติพอมีเสร็จขายดีเทน้ำเทท่าคราวนี้แหละครับอ้าวต้องจ้างคนไทยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามคนไทยไปเป็นพรีเซนเตอร์คนไทยซื้อกันอย่างบ้าคลั่ง
เออ จริง
นี่คือปรัชญาอาหารเกาหลีที่ผมบอก
อืม
ในเมื่อมิซูโน่ซึ่งเขาเลือกตอเรส เขาเลือกชินจิโอคาซากิ
ค่ะ
ในวงกว้างดังกว่าเจเมื่อเขาเห็นคุณค่าเจแล้วคุณก็ควรจะต้องอุดหนุนคู่คู่นี้เพื่อที่จะเป็นการยกระดับนักกีฬาไทย
อืม อุดหนุน ใช่
เมื่อคุณยกระดับนักกีฬาไทยคุณก็จะยกระดับของคำว่าไทยแลนด์
ค่ะ ช่วงหน้านะคะวิวมีสาวสวยให้พี่แชมป์นะคะแล้วก็คุณผู้ชม
ชอบมากส่งมาเลย
<laughs> ได้ชมกันบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่เธอเนี่ยเป็นนางฟ้าวงการต่อสู้ด้วยค่ะ